การคำนวณขนาดของเบรกเกอร์เราจะมีวิธีการคำนวณยังไงให้ถูกต้องและก็เหมาะสมตามมาตรฐาน วันนี้ผมมีคำตอบให้ครับ ผมจะชอบบอกเสมอๆนะครับว่าการคำนวณขนาดเบรกเกอร์เนี่ยมันจะเหมือนกับการติดกระดุมของเสื้อผ้าของเราเนี่ยแหละครับและมันก็จะเป็นกระดุมเม็ดแรกนะครับหมายความว่าถ้าทุกคนติดกระดุมเม็ดแรกผิดนะครับเม็ดต่อไปเม็ดต่อไปเนี่ยมันก็จะผิดตามกันไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยอาจจะบุคลิกไม่ดีหรือว่าอาจจะทำให้ดูไม่หล่อไม่สวยนะครับดังนั้นทุกคนควรจะต้องติดกระดุมเม็ดแรกด้วยการคำนวณขนาดเบรกเกอร์ให้ถูกต้องเหมาะสมก่อนนะครับก่อนที่จะไปหาขนาดของสายไฟหรือก่อนที่จะไปหาขนาดของท่อระบายไฟนะครับเพราะว่ามันจะเชื่อมโยงกันทั้งหมดเลยซึ่งการคำนวณขนาดเบรกเกอร์เนี่ยผมจะแบ่งเป็นสี่ขั้นตอนง่ายๆดังนี้ทุกคนสามารถเรียนรู้แล้วก็สามารถเอาไปทำตามได้เลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งแปลงจาก Real Power หรือกำลังไฟที่มีหน่วยเป็นวัตต์ไปเป็น Apparent Power หรือกำลังไฟที่มีหน่วยเป็น วี เอ ครับซึ่งในที่นี้ผมจะขอเรียกคำว่า Real Power เป็นวัตต์แล้วก็เรียก Apparent Power เป็น วี เอ ก็แล้วกันนะครับเพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะเรียกกำลังไฟพวกเนี้ยเป็นหน่วยของมันนะครับเช่นตู้เย็นสองร้อยวัตต์หรือว่าสองร้อยห้าสิบ วี เอ ก็ว่ากันไปประมาณนั้นนะฮะซึ่งการแปลงจากวัตต์ไปเป็น วี เอ เนี่ยก็ง่ายๆเลยครับก็ให้ทุกคนเอา ศูนย์จุดแปด ซึ่ง ศูนย์จุดแปด เนี่ยมันก็คือค่า power factor นะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในคลิปถัดๆไปนะครับว่า power factor เนี่ยมันคืออะไรแล้วทำไมเราจึงนิยมใช้ ศูนย์จุดแปด กันนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยกดปุ่มติดตามไว้เมื่อคลิปใหม่มาเนี่ยทุกคนจะได้ไม่พลาดนะครับ เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพง่ายๆนะครับผมขอสมมุติเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบนี้ก็แล้วกันสมมุติว่าผมมีเครื่องปรับอากาศขนาด สองหมื่น บี ที ยู แล้วด้านข้างเนี่ยก็มีฉลากไฟฟ้าครับเขียนว่ากินกำลังไฟ สองพัน วัตต์อันนี้เป็นตัวเลขสมมุตินะครับถ้าหากว่าทุกคนอยากจะได้ตัวเลขชัวร์ๆเนี่ยก็ไปดูที่ name plate หรือว่าในเว็บไซต์ก็ได้ครับเขาจะมีสเปคบอกอยู่ว่าแอร์ขนาดนี้จะกินกำลังไฟกี่วัตต์นะครับหลังจากเมื่อผมทราบแล้วว่าแอร์ขนาด สองหมื่น บี ที ยู ตัวเนี้ยกินกำลังไฟ สองพัน วัตต์ใช่ไหมครับผมก็เอา สองพัน วัตต์เนี่ยมาหารด้วย ศูนย์จุดแปด ครับค่าที่ได้ออกมามันก็จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย วี เอ ครับฉะนั้นในขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยผมก็จะสรุปได้ว่าแอร์ขนาด สองหมื่น บี ที ยู หรือมีกำลังไฟเท่ากับ สองพัน วัตต์เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับกำลังไฟ สองพันห้าร้อย วี เอ ครับ แต่ในขั้นตอนนี้ครับมันก็มีโหลดหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จะยกเว้นอยู่นะครับก็คือโหลดหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นตัวต้านทานยกตัวอย่างเช่นเครื่องทำน้ำอุ่นหรือว่าเตารีดนะครับทั้งสองอุปกรณ์เนี่ยเราจะไม่ต้องเอา power factor ศูนย์จุดแปด มาหารนะครับเพราะว่าค่าวัตต์กับค่า วี เอ ของมันนะครับมันจะเท่ากันเลยเช่นเครื่องทำน้ำอุ่นขนาด สองพัน วัตต์มันก็จะมีค่าเท่ากับ สองพัน วี เอ ไปเลยครับมันจะมีข้อยกเว้นบางอุปกรณ์อยู่นะครับตรงนี้ทุกคนก็ต้องจำไว้ด้วยนะครับ แต่ถ้าว่าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จำเป็นที่จะต้องเสียบปลั๊กอะครับแล้วเป็นตำแหน่งเครื่องใช้ไฟฟ้าที่อาจจะไม่แน่นอนอาจจะมีการเคลื่อนย้ายถ่ายโอนได้เราก็จะคิดกำลังไฟที่ปลั๊กเป็นจุดๆไปเลยครับซึ่งมาตรฐานกำหนดไว้ว่าปลั๊กหนึ่งจุดนะครับจะมีกำลังไฟเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ วี เอ หรือทุกคนอาจจะจำง่ายๆกลมๆก็ได้ครับว่า หนึ่ง จุดเท่ากับ สองร้อย วี เอ ครับผมก็จำแบบตัวเลขหลังนั่นแหละก็คือ สองร้อย วี เอ แต่ถ้าหากว่าปลั๊กตัวนั้นน่ะเรารู้แน่ชัดว่าเฮ้ยมันจะต้องเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าอันเนี้ยทุกคนก็สามารถเอากำลังไฟฟ้าของเครื่องใช้อันนั้นนะครับมาคำนวณก็ได้ครับ ขั้นตอนที่สองหากระแสไฟฟ้า ขั้นตอนการหากระแสไฟฟ้าก็คือให้เอา วี เอ จากขั้นตอนแรกอะครับมาหารด้วยแรงดันไฟฟ้า ซึ่งแรงดันไฟฟ้าหนึ่งเฟสเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับแต่ถ้าว่าเป็นไฟฟ้าสามเฟสเนี่ยจะมีแรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ สี่ร้อย โวลต์ครับผมสมมุติว่าเป็นแอร์ตัวเดิมก็แล้วกันแอร์ตัวนี้ครับใช้ไฟหนึ่งเฟสการหากระแสผมก็จะเอา สองพันห้าร้อย วี เอ มาหารด้วย สองร้อยสามสิบ โวลต์ครับค่าที่ได้ออกมาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบจุดเก้า แอมแปร์นะครับแต่ถ้าสมมุตินะครับอันนี้สมมุตินะครับว่าแอร์ตัวเดียวกันเนี่ยมันกินไฟสามเฟสผมก็จะเอา สองพันห้าร้อย วี เอ เนี่ยมาหารด้วย root สามและก็มาคูณด้วย สี่ร้อย โวลต์นะครับค่าที่ได้ออกมาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สามจุดหก แอมแปร์ครับแต่ในที่นี้ผมขอใช้เป็นแอร์ที่กินไฟหนึ่งเฟสก่อนก็แล้วกันนะครับเพื่อเอามายกตัวอย่างให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆครับ ขั้นตอนที่สามให้เอามาคูณ factor ในขั้นตอนนะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยลองตั้งใจฟังดีๆนะครับเพราะว่ามันจะมีรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะนะครับไม่ยากหรอกแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยค่อนข้างจะเยอะซึ่งการคูณ factor เนี่ยความหมายของมันก็คือเป็นการเผื่อกระแสขึ้นไปนั่นเองครับโดยที่ในสมัยก่อนนะครับมันจะมีคำอยู่สองคำครับก็คือคำว่าโหลดต่อเนื่องกับโหลดไม่ต่อเนื่องครับคำว่าโหลดต่อเนื่องเนี่ยก็คือเป็นโหลดที่จะมีการใช้งานตั้งแต่สามชั่วโมงขึ้นไปครับซึ่งมาตรฐานเนี่ยเขากำหนดไว้ว่าโหลดที่เป็นโหลดต่อเนื่องเนี่ยจะต้องเอามาคูณ factor ด้วย หนึ่งจุดสองห้า หรือว่าเผื่อไปอีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ว่าในมาตรฐานปัจจุบันนะครับไม่มีและคำว่าโหลดต่อเนื่องหรือว่าโหลดไม่ต่อเนื่องนะครับผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยใช้ factor เป็นสามแบบโดยแบ่งเป็นสามโหลดดังนี้ครับหนึ่งก็คือโหลดที่เป็นมอเตอร์ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างก็ยกตัวอย่างเช่นเครื่องปรับอากาศหรือว่าเครื่องซักผ้าเป็นต้นนะครับโหลดพวกนี้ครับผมจะเอา factor เท่ากับสองเนี่ยคูณเข้าไปเลยครับผมยกตัวอย่างแอร์ตัวเดิมก็แล้วกันในขั้นตอนก่อนหน้าครับแอร์ตัวเนี้ยผมคำนวณกระแสออกมาแล้วอยู่ที่ประมาณ สิบจุดเก้า แอมป์ผมขอตีไปกลมๆก็คือ สิบเอ็ด แอมป์ก็แล้วกันนะครับและเมื่อผมเอา factor เท่ากับสองมาคูณเนี่ยค่าที่ได้ออกมาก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง แอมแปร์นะครับให้เอาตัวเลข ยี่สิบสอง แอมแปร์เนี่ยทดไว้ในใจก่อนเดี๋ยวเราจะไปอีก step หนึ่งนะครับอันนี้ผมขอให้ทุกคนทดไว้ในใจก่อนเพราะว่าเรายังมีโหลดถัดไปอีกนะครับ โหลดต่อมาก็คือโหลดที่ไม่มีมอเตอร์ ยกตัวอย่างเช่น เครื่องทำน้ำอุ่น หรือว่าเตาไมโครเวฟเป็นต้นนะครับ โหลดพวกนี้ครับผมจะคูณ factor เท่ากับ หนึ่ง ไปเลยครับ ว่าง่ายๆ ก็หมายความว่าถ้าหากว่าผมหากระแสในขั้นตอนก่อนได้เท่าไหร่ ผมก็จะเอาโหลดที่ไม่มีมอเตอร์นะครับไปหาในขั้นตอนถัดไปได้เลยครับ ไม่ต้องมาคูณ factor factor อะไรให้มันวุ่นวายนะครับ และโหลดที่ สาม ก็คือปลั๊กไฟครับ ซึ่งวงจรปลั๊กไฟนะครับผมจะคูณ factor เข้าไป หนึ่งจุดสองห้า นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยปลั๊กไฟ หนึ่ง กลุ่มที่ผมจะเอามาจับเป็นวงจรกันเนี่ย ผมจะให้ไม่เกิน สิบ จุดต่อ หนึ่ง วงจรนะครับ ซึ่งทุกคนก็ทราบอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าปลั๊กไฟ หนึ่ง จุดเนี่ยมันจะมีกำลังไฟฟ้าอยู่ที่ สองร้อย วี เอ ดังนั้นปลั๊กไฟ สิบ จุดในวงจรนะครับจะเท่ากับ สองพัน วี เอ และเมื่อผมเอามาแปลงเป็นกระแสไฟฟ้าโดยหาร สองร้อยสามสิบ โวลต์เนี่ยกระแสไฟฟ้าของปลั๊ก สิบ จุดตรงนี้ครับก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดจุดเจ็ด แอมแปร์นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะเอาไปคูณ factor หนึ่งจุดสองห้า ค่าที่ได้ออกมาก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบจุดเก้า แอมแปร์นะครับ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยทดตัวเลขที่ได้จากขั้นตอนเนี้ยไว้ในใจก่อน เดี๋ยวเราจะไปขั้นตอนถัดไปซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ขั้นตอนที่ สี่ หาขนาดเบรกเกอร์ที่มีขายตามท้องตลาด ซึ่งในขั้นตอนนี้ครับ ถ้าหากว่าทุกคนยังเป็นมือใหม่อยู่ ทุกคนก็อาจจะไปดูพวก modern trade ต่างๆนะครับ เช่น Home Pro ไทยวัสดุก็ได้ครับ ใน shelf ที่เขาขายพวกเบรกเกอร์ครับ ก็ไปดูครับว่าเบรกเกอร์ที่เขามีขายจริงๆเนี่ยจะมีขนาดเท่าไหร่บ้าง โดยเราก็จะเลือกใช้ขนาดเบรกเกอร์ให้มีขนาดใหญ่กว่าที่เราคำนวณออกมานะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นมือเก๋ามีประสบการณ์แล้วครับ เขาก็จะพอจำได้ครับว่าขนาดเบรกเกอร์ที่เขามีขายตามท้องตลาดนะครับ จะมีขนาดอะไรบ้าง มันก็จะเริ่มต้นที่ สิบ แอมแปร์ สิบหก แอมแปร์ ยี่สิบ แอมแปร์ ยี่สิบห้า แอมแปร์ สามสิบสอง แอมแปร์ สี่สิบ แอมแปร์ ห้าสิบ แอมแปร์ แล้วก็ หกสิบสาม แอมแปร์ เป็นต้นนะครับ ดังนั้นแอร์ตัวเดิมที่เราคำนวณออกมาจากขั้นตอนก่อนที่เราได้ ยี่สิบสอง แอมแปร์ครับ เมื่อผมไปเลือกซื้อเบรกเกอร์เนี่ย ผมก็จะเลือกใช้เบรกเกอร์ หนึ่ง เฟส ขนาด ยี่สิบห้า แอมแปร์ มาใช้งานนะครับ แต่ตรงนี้ผมก็ต้องขอให้เชิงอรรถนะครับว่าปลั๊กไฟ สิบ จุดที่ผมอธิบายไปในขั้นตอนก่อนนะครับ ที่ผมบอกว่าใน หนึ่ง วงจรสำหรับปลั๊กไฟเนี่ยผมจะให้ไม่เกิน สิบ จุดนะครับ เมื่อคูณออกมาแล้วเสร็จสรรพในขั้นตอนก่อนนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะได้อยู่ที่ประมาณ สิบจุดเก้า แอมแปร์ แต่ว่าผมก็จะไม่เลือกใช้เบรกเกอร์ สิบหก แอมแปร์นะครับผมจะไปเลือกใช้เบรกเกอร์ ยี่สิบ แอมแปร์มาใช้งานครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าเวลาเราใช้งานปลั๊กไฟทั่วๆไปครับ บางครั้งเนี่ยเมื่อปลั๊กไฟที่ติดผนังนะครับไม่พอหรือแม้กระทั่งเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราเนี่ยอยู่ไกลๆนะครับ วิธีการของเราคืออะไรครับ วิธีการของเราก็คือเราจะเอาปลั๊กพ่วงเนี่ยมาเสียบกับปลั๊กไฟที่ติดอยู่กับกำแพงใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ เพราะว่าเราไม่ทราบว่าเราจะเอาปลั๊กพ่วงเนี่ยมาเสียบกับปลั๊กไฟที่ติดกำแพงเนี่ยกี่ตัว ผมจึงมีการเผื่อวงจรไปมากสักหน่อย โดยที่วงจรปลั๊กไฟ สิบ จุด ผมก็จะใช้เบรกเกอร์อยู่ที่ ยี่สิบ แอมแปร์ครับผม และถ้าหากว่าใครชอบสาระความรู้เกี่ยวกับไฟฟ้าภายในบ้านที่ทุกคนพบเจอบ่อยๆ ปุ่มกดไลค์ ปุ่มกดแชร์ ปุ่มกด Subscribe อยู่ใกล้ๆ อย่าลืมกดให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ